ขั้นตอนนี้เรามาดูวิธีการเสียบหม่าล่ากันนะครับ คิดว่าหลายๆท่านคงจะมีประสบการณ์จากการเสียบลูกชิ้น เสียบหมูปิ้งมาแล้วนะครับ หลักการเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเทคนิคของผมเนี่ยจะอยู่ที่ไม้นะครับ สังเกตไหมครับ ไม้เล็กๆกับไม้ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม้เสียบเทริยากิของอาหารญี่ปุ่นนะครับ ใช้ได้หมดเลยแนะนำนะครับ อีกอันนึงก็คือไม้เสียบไก่ย่างนะครับ ไม้ไก่ย่างเนี่ยนะคะที่มีผ่าตรงกลางเนี่ยนะครับ หม่าล่านะครับ ถึงแม้ว่าจะอร่อยแค่ไหนถ้าคุณใช้ไม้เล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ราคาขายของคุณเนี่ยก็จะอยู่ที่ 5 บาท 10 บาท แน่นอนไม่เกินนี้ เนื่องจากมันเป็นอะไรที่ธรรมดามากๆ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยนเป็นไม้เสียบเทริยากิแบบนี้หรือไม้ที่มันใหญ่ๆเวอร์วังแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้การอัพราคาขายของคุณเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับ และแน่นอนไม้แบบนี้นะฮะที่เราเอาไว้ย่างไก่นะครับ มันมีความสะดวกสบาย มันทุ่นแรงให้เราได้นะครับ เช่นเราเอาเนื้อไก่หนีบเข้าไป แล้วเราก็เอาลวดมามัดมันแค่นี้เองครับ ไม่ต้องเสี่ยงกับไม้เสียบลูกชิ้นปักมือแน่นอน ไม้เสียบลูกชิ้นทุกอย่างที่เอามาเสียบหม่าล่านะครับ ให้นำไปแช่น้ำก่อนเนาะ 1-2 ชั่วโมง แช่ให้มันอิ่มน้ำเลยนะครับ การแช่น้ำเนี่ยจะทำให้ไม้เวลาที่เราไปย่างเนี่ยมันจะไหม้ช้ากว่าถ้าเราไม่แช่น้ำนะครับ อันนี้คือเทคนิคชนิดหนึ่ง แต่ยังไงก็ตามนะครับ ไม้ใหญ่เนื้อแน่นแน่นอนหม่าล่าของคุณจะขายได้ 10 20 50 หรือ 80 90 ก็ได้ครับ อยู่ที่เราจะสร้างสรรค์เมนูของเรานะครับระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมผักนะครับ โดยผักที่เอามาย่างหม่าล่าเนี่ย สามารถใช้ได้ทุกชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักไทย ผักฝรั่ง หรือผักจีน ใช้ได้หมดเลยนะครับ นี่คือออเรนจินะครับ ใช้ความหนาประมาณ 3 มิล หั่นประมาณ 3 มิลนะครับ จะหนาพอดี ออรินจิ จะอร่อยนะครับ เนื่องจากมันมีรสชาติคล้ายๆกับเนื้อเนาะ มีความเหนียว เนี่ยครับ การเสียบหมาล่าของออรินจิเนี่ยเราใช้ไม้เสียบลูกชิ้นอันเล็กๆนะ ที่เราทานลูกชิ้นกันเนี่ยนะครับ เมื่อเราเสียบออรินจิไปแล้วนะ ถึงแม้ว่าออรินจิมันจะชิ้นใหญ่แค่ไหนอะไรยังไงก็ตามนะครับ ไม้มันเล็ก มันทำให้ราคาเนี่ย อันนี้ไม้นี้ก็เต็มที่สัก 5 บาท 10 บาท เนาะ แต่เราลองมาเปลี่ยนเป็นไม้เสียบ ตัวนี้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ที่เขาเอาไว้เสียบไก่ย่างนะครับ ไม้ตัวนี้มีข้อดีก็คือ มันจะหนีบ เนื้อสัตว์หรือผักได้ดีกว่า ทำง่ายกว่า ทำได้เร็วกว่า แล้วก็ ในเมื่อไม้มันใหญ่เนาะ มันก็จะทำให้ดูเวอร์วังอลังการนะครับ ลองเปรียบเทียบ2ไม้นี้ดูนะฮะ ข้างซ้ายกับข้างขวา ข้าง อันที่เป็นไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยสัก 10 บาทไหม ส่วนไม้ที่เสียบ ที่เป็นไก่ย่างเนี่ย 15 บาท ผมว่าทำได้นะครับ 15 บาทเนี่ยขายได้สบายเลย แล้วก็มันมีข้อดีอีกอย่างก็คือมันจะทำให้เห็ดของเราเนี่ย แน่นไม่หลุดง่ายนะครับ มันจะหนีบไว้เลย อันนี้เป็นถั่ว หวานนะครับ ถั่วจีน ถั่วเนี่ยนะครับสำคัญเลยนะครับ เราจะต้อง ดึงเส้นที่มันอยู่ตรงขอบออกนะครับ ที่เห็นไหมฮะ ที่เป็นเหมือนสปริงสปริงเนี่ย เราต้องดึงออกก่อนนะครับ การดึงออกเนี่ยจะทำให้เวลาลูกค้าเคี้ยวเนี่ย ไม่เจอเส้นเหนียวๆตรงนี้เนาะ มันก็จะทำให้ ลูกค้า มีอรรถรสในการเคี้ยวมากขึ้นนะฮะ ใส่ใจลูกค้ามากขึ้นเนาะ ถั่วก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยนะครับ เสียบเข้าไปเลย เสียบเป็นพวงเลยนะครับ ในนี้ผมใช้ไม้ที่เขาเสียบเทริยากินะครับ ไม้ที่เสียบเทริยากิเนี่ยก็จะมีรูปแบบที่มันไม่เหมือนกับไม้เสียบลูกชิ้นของบ้านเราเนาะ มันอาจจะแพงกว่าไปนิดนึงนะครับ แต่ว่า รับรองได้ว่าเวลาที่ลูกค้าหยิบแล้วเนี่ย ความรู้สึกมันจะไม่เหมือนไม้เสียบลูกชิ้นแน่นอน มันจะทำให้ดูแพงขึ้น มีราคามากขึ้นนะฮะ เห็นตรงปลายไหมฮะ ไม้เนี่ยหาซื้อได้ตามแมคโครเลยนะครับ แมคโครมีขาย หรือว่าร้านขายของชำทั่วไปเดี๋ยวนี้มีแล้วนะฮะ ต่อไป เราในร้านเนี่ยนะครับ เราควรจะมีผักที่มีสีสันเนาะ ไม่ใช่ว่าเอาแต่ผักสีเขียวอย่างเดียว เราควรจะมีทั้งเขียวเหลือง ขาวนะฮะ แดงก็แล้วแต่เลยนะครับ ผักเนี่ย คนไทยอาจจะทานไม่เยอะ แต่ว่ามันเป็นตัวสร้างสีสันให้ร้านนะครับ เวลาที่ลูกค้ามาถ่ายรูปแล้วเนี่ย มันก็จะดูว้าวนะฮะ เห็นแล้วมันว้าวเลย ตัวฟักทองนะครับ แนะนำให้หนีบนะครับ เนื่องจากว่าฟักทองเนี่ยมันมีความเปราะนะฮะ แล้วก็เหนียว ถ้าเราเสียบลูกชิ้น เอาไม้เสียบลูกชิ้นเสียบแล้วเนี่ย มันจะทำให้ฟักทองแตกหรือว่าหักได้นะครับ เราก็ใช้ตัวหนีบไก่เนี่ยนะครับ ไม้เสียบไก่ย่างเนี่ยนะฮะ หนีบมันไว้ ฟักทองนะครับ ผมจะสาธิต2แบบนะครับ แบบหนีบกับแบบเสียบนะครับ ให้เราพิจารณากันเองนะครับ ว่าเราอยากจะขายฟักทองเนี่ยแบบไหน อันนี้แบบเสียบ เห็นไหมครับ ในปริมาณเนื้อฟักทองเท่ากัน นะครับ แต่ความอลังของไม้ไม่เหมือนกันนะฮะ ราคาขายก็จะไม่เหมือนกันเช่นกัน ประเภทของผักสดนะครับ เทคนิคเลย ถ้าเกิดว่าลูกค้าเราเยอะแล้วเราย่างไม่ทันเนี่ยนะฮะ ให้เราเอาผักไปลวกก่อน ลวกสัก 1-2 นาทีในน้ำเดือดแล้วก็ค่อยเอามาย่างนะครับ จะทำให้ ล่นระยะเวลาในการย่างได้เยอะ แล้วก็ลูกค้าจะได้อาหารไว มีความเป็นมืออาชีพมากๆนะครับ ถ้าทำวิธีนี้นะครับ ซึ่งผมไม่เคยเห็นร้านไหนเลยใช้วิธีนี้นะครับ การเอาผักไปลวกก่อน แล้วมาย่างเนี่ยจะทำให้ผักสุกทั่วถึงนะครับ ทั้งชิ้นเลย แล้วก็ผักเนี่ยจะไม่ไหม้นะครับ ลองจินตนาการผักย่างที่มันไหม้นะครับ มันก็คงจะ ไม่อร่อย ไม่หอม และ ตัวเนี้ย มันก็ไม่ได้แพงกว่าไม้เสียบลูกชิ้นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ เราสามารถเอามารีไซเคิลได้นะครับ ในการ ออกอาหารแต่ละทีเนี่ย เรา นำเนื้อสัตว์หรือว่าผักเนี่ยนะครับ ออกจากไม้เสียบก่อน แล้ว เราก็เก็บไม้เอาไปแช่น้ำนะครับ แล้วก็ขัดใช้แปรงเนี่ย แปรงทองเหลืองเนี่ยนะครับ ขัดไม้ทำความสะอาดมัน แล้วก็ไปตากแดด หลังจากนั้นเราก็จะใช้ได้เรื่อยๆ หลายรอบเลยนะครับ จนกว่าไม้เนี่ยจะไหม้เกรียมนะครับ ผักบุ้งนะครับ ก็เอามาคลี่ให้เป็นแผ่นในลักษณะนี้นะครับ เรียงต้นต่อต้นนะ ถ้าเราไม่เรียงแบบนี้มันจะทำให้ผักบุ้งเนี่ยสุกยากนะครับ เรามาเรียงเป็นแผ่นอย่างนี้ แล้วก็ สอดเข้าไปในไม้เลยนะครับ ผักบุ้งราคาต่ำมากนะครับ ไม่ต้องไปคิจิมันนะฮะ ให้เยอะๆเลย ในร้าน ที่เมืองจีนนะครับ บางร้านเนี่ยก็จะเสิร์ฟผักบุ้งย่างเนาะ กับเนื้อสัตว์ย่าง และก็มี ข้าวด้วยนะครับ ข้าวสวยร้อนๆ สำหรับบางคนเนี่ยที่อยากจะอิ่มท้อง เราก็สามารถขายข้าวได้ด้วยนะครับ นี่คือผักบุ้งที่เราเอามา เลี้ยงไว้ในไม้เสียบไก่นะครับ จะเป็นแพอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ทำง่ายมากเร็วมากเลยนะครับ เราไม่ต้องเสียเวลามานั่งเสียบที ละต้นทีละต้นเนาะ ให้เราเนี่ย สอดเข้าไปอย่างนี้เลย นี่คือการย่างนะครับ สมมติว่านี่เป็นเตานะฮะ เราก็จะ ถือผักบุ้งเนี่ยเป็นแพเลยเนาะ แล้วก็ ย่างไปย่างมา ทุกอย่างผักทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นะครับ ถ้าเรายังไม่ขายเนาะให้เราใส่ถาด แล้วก็แรปไว้ เอาไปแช่เย็นนะครับ ถ้าไม่แรปเนี่ยผักจะแห้งนะครับ ต่อไปครับ ปลาหมึก ปลาหมึกผมเห็นหลายๆร้านเนี่ยใช้หนวดปลาหมึกเนาะ ซึ่งมันขายกันเกลื่อนแล้วนะครับ แล้วก็ปลาหมึกเนี่ยถ้าเราเสียบเป็นตัวเนาะ มันก็จะทำให้เวลาย่างเนี่ยปลาหมึกมันจะหดนะ พอปลาหมึกหดเนี่ย ราคาขายมันก็จะได้น้อยลง เช่น โอ้โห หมึกตัวหนึ่ง50 บาท ย่างไปหดเหลือตัวเล็กนิดเดียว ลูกค้าก็จะเมาท์มอยกัน ให้เราเอาปลาหมึกมา ผ่าออกนะครับ แต่ไม่ต้องผ่าครึ่งนะฮะ ให้ผ่าออกเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ เป็นแพรเลยนะครับ ปลาหมึก1ตัวต่อ1ไม้ เราซื้อปลาหมึกที่แมคโครนะครับ เราก็สามารถคำนวณต้นทุนได้ว่าปลาหมึก1กิโลมีกี่ตัว กิโลละเท่าไหร่ ในการเสียบปลาหมึกนะครับ เนี่ยครับ ใช้ไม้2ไม้นะครับ เสียบ เราแบ่งครึ่งปลาหมึกเนาะ แล้วก็ เสียบด้านซ้ายนะฮะ เสียบด้านซ้ายแล้วก็เสียบด้านขวา ปลาหมึกมันจะเวลาย่างมันจะหดเนาะ ถ้าเราใช้ไม้เดียวเนี่ย มันก็จะทำให้หด เป็นแบบ มันจะหดแล้วก็ม้วนตัวเป็นกลมๆนะ มันจะทำให้ไม่สวย ที่สำคัญทำให้ปลาหมึก หดเหลือชิ้นเล็กนิดเดียว เมื่อเราเสียบตัวแล้วเนาะ เราก็เอาหัวปลาหมึกเนี่ยนะครับ หนวดปลาหมึกเนี่ยมาเสียบกับไม้ ทั้งสองด้านนะครับ เอาปลายไม้เนี่ยเสียบเข้าไปที่หนวดเลย แล้วก็แผ่ มันจะเหมือนปลาหมึกทอดแบบสไตล์เกาหลีหรือไต้หวันที่ขายในสยามพารากอนเนาะ เนี่ยครับปลาหมึกไม่ต้องบั้งไม่ต้องทำอะไรนะครับ ให้ย่างกันอย่างนี้เลย มันก็จะเป็นแพ เวลาย่างนะครับ ก็คือเนี่ยครับ จับอย่างนี้นะฮะ สมมติว่า เรากำลังย่างนะครับ การปิ้นปลาหมึกก็จะปิ้นง่ายมาก กุ้งนะครับ กุ้งปลาหมึกหรือเนื้อสัตว์ทุกชนิดที่เราเอามาย่างนะครับ มันจะ ย่างแล้วสุกแล้วมันจะหดนะฮะ กุ้งเราก็เลือกตัวใหญ่ไปเลย ตัวละประมาณ4บาท เราได้กุ้งมานะครับ อันนี้คือเทคนิคของอาหารญี่ปุ่นนะครับ เราวางไว้บนเขียงแล้วก็ดัดมันนะฮะ ใช้นิ้วโป้งดัดให้มันตรงๆ กุ้งเนี่ยเวลาเสียบเนี่ยใช้ไม้เสียบจากตูดมันนะฮะ หางมัน ทะลุขึ้นไปที่หัวเลยนะครับ เราก็จะได้กุ้งที่ยาวสวยแบบนี้นะฮะ นอกจากถ้ากุ้งเราตัวใหญ่แล้วนะครับ แนะนำให้ปอกเปลือกกุ้งด้วย นะครับ จะทำให้คนกินเนี่ยกินง่ายขึ้น แล้วก็ ราคาก็ไม่เกี่ยง ตัวนี้เราไม่ได้ดัดหลังนะครับ ถ้าไม่ได้ดัดหลังเนี่ยเราจะต้องใช้อุ้งมือของเราเนี่ยดัดมัน เห็นไหมฮะ เราดัดให้มันตรงแล้วก็เสียบไม้จาก ทางหางเนี่ยนะครับ เสียบขึ้นมา ระหว่างที่เสียบเนี่ยเราจะต้องดัดกุ้งให้ตรงๆนะครับ เอาไม้ไปดามมันไว้ ทะลุไปที่หัวเลยนะครับ ทะลุไปที่หัวกุ้งเลย เนี่ยนะครับ กุ้งตัวใหญ่ราคาก็ไม่ได้ต่างกับตัวเล็กนะครับ ต่างกันนิด เห็นไหมครับ สันในเสียบเร็วมากเลย ต่อไปนี่คือเนื้อนะครับ ให้เลือกใช้เนื้อ ตาม ที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อโคขุนหรือเนื้อวัวไทย วัวบ้านๆได้หมดนะครับ ในที่นี้ผมใช้เนื้อโคขุนนะฮะ ชิ้นส่วนนี้เป็นชิ้นส่วนที่เรียกว่าเสือร้องไห้นะครับ จะมีทั้งเนื้อมีทั้งมันนะฮะ เวลาเคี้ยวเนี่ยมันจะได้ความนุ่มจากมันเนาะ แล้วก็ความอร่อยจากเนื้อวัว ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เนื้อเนี่ยผม มีเทคนิค2ตัวนะฮะ ก็คือ1หั่นเป็นชิ้น เหมือนหมูปิ้งเนื้อปิ้งเลย อีกวิธีหนึ่งเนี่ยผมผ่า 5 บาท มันเสียเวลาครับ มันเหมาะกับร้านเล็กๆ มันเหมาะกับคนที่ค้าขายแบบสมัยเก่า ก็คือ มองกำไรเป็นที่ตั้งนะฮะ เนี่ยครับไม้เนื้อนะฮะ เสียบ2แบบ เสียบเป็นชิ้นยาวๆ เนี่ยชิ้นเนี่ย เวลาลูกค้าหยิบมาจากเตา หยิบมาจากหน้าตู้นะครับ 20 50 เขายังซื้อเลยนะครับ ชิ้นขนาดนี้นะ ผมมาถ่ายใกล้ๆนะครับ การหั่นเนื้อให้เป็นชิ้นเลย นี่คือเนื้อ เสือร้องไห้นะครับ ที่เราซื้อมา ตัวนี้มันจะหนาประมาณ 12 มิล แล้วเราก็มาแบ่งครึ่งนะครับ ให้มันเป็น 6 มิล ไม่ต้องให้มันขาดจากกันนะครับ เราต้องการเนื้อเป็นแผ่นใหญ่ๆ นี่ได้แล้วครับ เนื้อหนา 6 มิล สุกง่าย เสียบก็ง่าย ขายง่ายด้วย เนื่องจากว่าคนเห็นเป็นชิ้นแล้วเนี่ย จะมีความรู้สึกว่า โอ้ คุ้มคนกินนะฮะ ส่วนคนขายเนี่ย คุ้มเวลา คุ้มค่ากำไรแน่นอน เสียบไม้เข้าไป เนื้อนะครับ ที่แมคโครจะมีเนื้อโคขุนเนาะ จากประเทศออสเตรเลีย หรือจะเป็นเนื้อโคขุนบ้านเราก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวนี้เนื้อบ้านเราเนี่ยมีความนุ่มขึ้นเยอะแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผ่านการ ผสม กับเนื้อนอกมา ค่อนข้างที่จะดีแล้วเนาะ เนื้อที่เป็นแผ่นเนี่ยนะครับ เวลาเราเก็บเราก็ม้วนไปเลย ต่อไปนะครับนี่คือหมู ผมใช้สันนอกนะครับ เนื่องจากสันนอกเนี่ยจะเป็นเนื้อเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลย ถ้าเป็น3ชั้นก็ อร่อยเหมือนกัน 3ชั้นกับสันนอกเนี่ยแนะนำให้ใช้2ตัวนี้นะครับสำหรับย่าง ไม่แนะนำให้ใช้สันคอนะครับ เนื้อสันนอกเนี่ยเราใช้ขนาด3มิล ซื้อตามแมคโครได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้เขามีหั่นสไลด์ให้แล้วนะครับ เราเสียบเนื้อหมูเหมือนกับที่เราเสียบเนื้อวัวเลยนะครับ เสียบเป็นแผ่น เสียบเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะเหมือนชายธงนะครับ เวลาที่เราย่างเนี่ย มันก็จะได้หมูเป็นแผ่นเป็นแผ่น แล้วก็เวลาย่างเนี่ยเราก็แค่ กลับไปกลับมา นอกจากจะสุกง่ายแล้วนะครับ ก็ยังอร่อยด้วยนะครับ เนื่องจาก หมูมันไม่หนาเกินไป นะครับ หมูเนี่ยทำเหมือนเนื้อได้เลยนะครับ หมูที่เป็นแผ่นนะครับ เวลาเก็บก็ม้วนนะครับ เหมือนเนื้อวัวได้เลย แล้วการทำหมูกับเนื้อลักษณะอย่างนี้นะครับ เวลาลูกค้าเห็นแล้วร้องว้าวแน่นอน และเวลาถ่ายรูปลงสื่อโซเชียลนะครับ รับรองเป็นอะไรที่สวยงามแน่นอนครับ หมูที่นำมาเสียบไม้นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้สันคอหมูนะครับ เนื่องจากว่าสันคอหมูตัวเนี้ยนะครับ จะมีไขมันแทรกนะครับ จะทำให้เนื้อหมูของเราเนี่ยแตกนะครับ แนะนำเป็นสันนอกหรือสามชั้นนะครับ ขอบคุณครับ